สวัสดีครับมาพบผมพรานกบในช่องพรานกบพาลุยครับผม วันนี้มาดูรอบเนาะ ใส่รอบไปหาหกหลังครับผม รอบริมฝั่งอย่างเงี้ยครับ ใส่ริมฝั่ง ทำไว้ ตกปลาครับผมทำไว้ตกปลายิงปลาครับ ผมทำไว้ ไปอย่างเงี้ยครับตามฝั่งไปนี่ หาหกหลังครับผมมาลุ้นกันว่า จะมีปลาไหมโอเค ลุยกันครับ ดูหลังแรกครับผม มีตัวไหม โอ้ มีปูสองตัวครับ ปูสองตัว ปลากระดีหนึ่งตัว ยังไม่เอาเนาะ เดี๋ยวดูสำรวจก่อนครับว่ามีรอยขาดไหม ถ้ามีรอยขาดก็ ซ่อมครับ โอเค ไม่มีครับไป ดูต่อไปครับ นี่ก็มีแต่ปลากระดีครับผมเนี่ย เป็นปลากระดี ดินเอ้าเอาไว้งี้แหละครับเดี๋ยวสักเผื่อปลาช่อนเข้ามาเนาะ แมวครับ เผื่อปลาช่อนมันเข้ามากินปลากระดี <laughs> ดักไว้ครับคืนครับผม นี่เอ้า โอเค ไปดูอันที่สามครับ ดูอันที่สามครับผม มีตัวไหม หูทิ้ง โอ้ปลาสลิดใหญ่ครับผมนี่ ปลาสลิดใหญ่ครับหนึ่งตัวอันนี้ ฮะเดี๋ยว ขึ้นไปเอาออกกันครับ โอ้หมดแดงไฟ ตกนี่เลยครับผมนี่ นี่ครับปลาสลิดใหญ่ครับผม ตัวแรกครับ เรียบร้อยครับ เหลือห้อยก็เอาไว้อย่างนี้ครับ แล้วดีๆแล้วก็ อ่ะใส่กัน นี่ครับอีกหนึ่ง อืม มันมีขยับมีฟอง ไม่รู้จะเป็นปลากระดีหรือว่าปลา สลิดเนาะอ่ะ มาลุ้นกันครับเป็นฟองอยู่เนี่ย โอ้ย โอ้ดูพี่น้อง อือหือ สุดๆเลยครับอันนี้ ไม่ สุดยอดครับห้าตัวครับเนี่ย ปลาสลิดห้าตัวครับบักใหญ่ๆเลยครับผม ไอ้ยะอันนี้ สุดยอดเลยครับ เก็บครับ จับปลาสลิดครับ ตัวละตัวครับผม หนึ่งตัว สองตัวครับผม สามตัว ตัวที่สี่ครับ นี่ตัวนี้สุดๆครับตัวนี้ใหญ่สุดครับผม สี่ นะครับ ตัวที่ห้าครับดูฝ่ามือ ห้าตัวครับผม อาจจะมืดนิดนึงเนาะ ย้อนแสงครับผมโอเค ห้าตัวไปเอาไปลงใส่คืนครับผม มารุ่นหลังสุดท้ายกันครับ อู้ไม่ใช่นี่หว่าผมเตลิดอันนึง ไม่ใช่อันสุดท้ายครับผม เมื่อผมเตลิดมาอันนึง เดี๋ยวย้อนกลับไปครับลืม เราเอามาใส่ใหม่อีกอันนึงเนาะ อันนี้ เป็นปลากระดีครับมีแต่ปลากระดี อ่ะไม่เอาครับเป็นปลากระดีเนาะ ตรงนี้ครับอันสุดท้ายครับผม ตะเลิด มันเงียบเงียบ อันนี้ไม่มีอะไรครับผมนะ ใส่คืนเนาะ สรุปผลงานครับ ปลาสลิดครับ หกตัวทั้งหมดครับน่าจะได้โลมั้งหกตัวนี่ครับผม อ่าตัวสีใหญ่สวยๆเลยครับ โอเคครับผม กับผลงานก็ ที่เห็นแล้วครับหกตัวครับผม ใส่ไปหกอัน ที่เฉลี่ยอันละตัว <laughs> ปลาสลิด ก็ถือว่าโอเคครับผมไม่มีแต่ไส้ใหญ่ๆเนาะ ไส้ใหญ่ด้วยครับผม ไม่ใช่ตัวน้อยเนาะตัวใหญ่ด้วย ไหนจะดิ้นเดี๋ยวจะโชว์ให้พี่น้องดูครับนี่ อ่าใหญ่ครับใหญ่ใหญ่จริง ตัวนี้ก็แม้สามสี่ขีด นักเปี้ยเลยครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมพรานกบในช่องพรานกบพาลุยด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ พรานกบพาลุยครับผม